สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพ1ใน100มีมาฝากอีกแล้วนะครับ กับรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ กับ Honda City คันนี้ปี 2008 เลยนะครับ รถสภาพดีงามมากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ 115,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสภาพมือเดียวป้ายแดงสวยๆนะครับ ภายในใหม่ๆแบบนี้เลยครับ ชมเช็คดูได้ครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ นี่ปี 2008 เลยนะครับ 115,000 บาท 1.5 เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้สภาพสวยๆ ปีก็งามแล้วก็ราคาก็น่าสนใจอีกแล้วครับ กับรถสภาพดีๆนะครับ เช็คมาทุกระบบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยสะอาดใหม่ๆเลยครับ ถึงจะเป็นปีลึกนะครับ แต่เจ้าของดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ หากใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคันชุดแต่งมาพร้อมนะครับ แม็กแล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ใช้งานได้อีกยาวครับ รับประกันการโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ รถสวยสภาพดี เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา Honda City ปี 2008 เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆครับ จัดทรงรองล้อมางามๆ ชุดแต่งก็งามครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและกำลังหารถในใช้งานนะครับ ในราคาแสนต้น คันนี้ต้องบอกเลยว่าปี 2008 ด้วยครับ ก็ลองชมดูนะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ สนใจก็คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ลองชมดูก่อนนะครับ อยู่ใกล้พุทธมณฑลสาย 2 บางแคย่านนั้นก็ไปเช็ครถทดลองขับดูก่อนนะครับ กับ Honda City ZX นะครับ ปี 2008 รถสวยสภาพดีงามไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันก็สวยครับ ริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อย ก็เอาเป็นใช้ งานสบายๆนะครับ คันนี้ลองชมดูได้ลองคลิกที่ชื่อคลิปเลยนะครับ รายละเอียดมีชัดเจนนะครับ รับประกันการโอนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีๆแบบนี้นะครับ มีมาให้เลือกมีมาให้ชม ชอบใช่ชมเช็ค ดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ก็ยังคงหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากใครชอบและสนใจจริงนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถดีนะครับ ไม่ใช่รถน้ำท่วมจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะครับ เราคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ จากคนที่ใช้งานก็เราก็เช็คมานะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็คัดมาแล้วครับ สวยๆครับ ดีมากๆก็คือถ้าใครสนใจนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดแอร์เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าถามว่าเกียร์ธรรมดานี่ ใช้ง่ายแล้วก็อึดทนกว่าเกียร์ออโต้นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่สวยอยู่ในสภาพที่น่าสนใจมากๆ ดูภายในดูเบาะนะครับ งามๆครับ โทรเจรจานะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ใครตื่นมาดูตอนไหนอยากได้ไว้ใช้งาน ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถสวยสะอาดนะครับริ้วรอยก็มีตามการใช้งานตามอายุนะครับ แต่โดยรวมคือได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ 115,000 บาทนะครับ กับ Honda City ปี 2008 เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ หรือจะกด 1 กด 1 ทักทายกันก็ได้นะครับ จะได้สวัสดีขอบคุณนะครับ ที่ยังเข้ามาชม